สำหรับข้อนี้ก็จะเป็นการใช้ Probabilistic Roadmap Method หรือว่า PRM เนี่ย ในการสร้างกราฟ แล้วก็ให้เราทำการ search จาก start node ซึ่งเป็นจุดสีแดง อยู่ในตำแหน่ง 150 200 ไปยังจุดสีฟ้าซึ่งอยู่ในตำแหน่ง 20 20 แล้วก็ใช้การ search ด้วย Dijkstra Shortest Path Algorithm วิธีการสร้างกราฟก็สามารถสร้างเป็นภาพได้จากโค้ดด้านล่างนี้เลย โดยใช้ Python แล้วก็ OpenCV ก็สร้างเป็น Canvas ขนาด 300 คูณ 300 ที่มีแต่สีขาวก็คือเราเป็น .1 คูณกับ 255 แล้วก็เติมสิ่งกีดขวางลงไป 4 ชิ้นแบบนี้ ซึ่งขั้นตอนการทำก็ง่ายๆเลยก็คือการสุ่มพวกจุดเหล่านี้ลงไปใน Free Space ส่วนตรง Obstacle ก็ไม่ต้องสุ่ม จากนั้นก็ลากเส้นเชื่อมจุดที่มันอยู่ใกล้ๆกัน ซึ่งก็ถือเป็นโหนดแต่ละอัน โดยวิธีการลากเส้นเชื่อมเราก็ได้ใช้ k nearest neighbor โดยเราก็เป็นคนกำหนดค่า k เอง อย่างสมมุติตั้ง k เป็น 10 เราก็จะลากเส้นเชื่อมเฉพาะ 10 โหนดที่มันอยู่ใกล้ที่สุด โดยที่เราจะไม่เอาเส้นที่มันลากทับไอ้เจ้าพวก obstacle อย่างแบบเส้นนี้เส้นนี้ไม่เอา แล้วก็จะมีอีกประเด็นหนึ่งก็คือ เราจะทำการ erode ภาพออกมานิดนึง เพื่อให้ obstacle เนี่ยมันจะดูเหมือนใหญ่ขึ้น แล้วเราก็ใช้ภาพที่ erode ออกมา เพื่อที่ว่าจุดเนี่ยมันจะได้ไม่ไป random ใกล้กับ obstacle จนเกินไป แล้วก็เส้นเชื่อมเนี่ยมันจะได้ไม่ไปเฉี่ยวกับ obstacle จนเกินไป เพราะว่าตอนเอาไปใช้จริงหุ่นยนต์ก็อาจจะไปเฉี่ยวชนกับพวก obstacle ได้ ทีนี้ทำยังไงมาดูกัน
เริ่มจากการสร้างแผนที่ก่อนนะครับ ก็สามารถสร้างได้จาก numpy.1 ขนาด 300คูณ300 แล้วก็ให้ประเภทเป็น numpy unsigned integer ขนาด 8 บิต แล้วก็นำทั้งหมดเนี่ยไปคูณกับ 255 ซึ่งเป็นค่าสูงสุดของ unsigned integer 8 บิตนั่นเอง ก็จะได้เป็นภาพที่มีขนาด 300คูณ300 แล้วก็เป็นสีขาวทั้งภาพ จากนั้นในบรรทัดที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นการเติมสิ่งกีดขวางลงไป อาจจะเป็นโพลีกอน วงกลม สี่เหลี่ยมอะไรก็ว่าไป แล้วก็ถมลงไปเป็นสีดำ เมื่อรันออกมาก็จะได้ผลลัพธ์ประมาณนี้ แล้วก็เซฟรูปไว้ เดี๋ยวเราจะเอาไปใช้ในขั้นถัดไป เราก็มาเริ่มจากการ import library ที่จำเป็นก็ได้แก่ OpenCV แล้วก็มี imutils ไว้ปรับขนาดภาพ แล้วก็มี NumPy แล้วก็ส่วนที่เป็น Dijkstra Search เดี๋ยวเราจะใช้เป็น library ของ Dijkstra เพื่อที่ว่าเราจะได้ไม่เสียเวลา implement algorithm เอง แล้วก็จะได้ใช้กราฟของเขาไปด้วยเลยครับ ก็เริ่มจากการโหลดรูป ด้วย cv2.imread มาจะได้ใช้อ่านแผนที่ได้ ซึ่งรูปเราก็เซฟไว้ใน map slash test map 2.png แล้วก็ใส่ flag 0เข้าไปเพื่อให้มันโหลดมาเป็นภาพ grayscale ครับ ก็ได้ภาพอย่างนี้ จากนั้นบันทึกไว้สักหน่อยซะว่า map size เนี่ยมันเท่ากับ img.shape เพื่อจะเอาไปใช้ ทีนี้เราจะทำการสุ่มจุดจำนวน n จุด แล้วก็จะมีการใช้ k nearest neighbor เราก็ต้องกำหนดค่าคงที่ขึ้นมาหน่อยว่า เราจะสุ่มมาสักกี่จุดดี ผมให้เป็น1ให้เป็น 500 ไว้ก่อน แล้วก็กำหนดค่า k สำหรับ k nearest neighbor ก็ให้เป็นสัก 10 ก่อน ก็เอาเพื่อนบ้านมัน 10 ตัว แล้วก็กำหนด start กับ go ตามโจทย์เลยก็คือ 150 กับ 200 ครับ แล้วก็ go เป็น 20 20 ทีนี้เราก็จะใส่ zoom factor ให้มันสักหน่อย เผื่อเอาไว้ visualize ให้สักเป็นสัก 3 เท่า จะได้ดูง่ายๆ ไม่ต้องไปดูภาพขนาด 300คูณ300 เดี๋ยวจะเพ่งเกินไป แล้วก็เราจะทำ C space ด้วย ก็คือเราจะทำการขยาย obstacle ขึ้นมาให้มันอ้วนกว่าเดิมเล็กน้อย เพื่อที่ว่าการสุ่มแล้วก็การลากเส้นเนี่ย มันจะได้ไประแวง obstacle มากขึ้น ไม่ไปเข้าใกล้จนเกินไป เมื่อตอนใช้จริงหุ่นยนต์จะได้มีโอกาสไปเฉี่ยวชนสิ่งกีดขวางน้อยลงครับ ซึ่งวิธีการ apply C space เนี่ยก็ง่ายๆเลย เราก็สามารถทำการ erode ภาพนี้ได้เลยครับ การ erode ใน image processing ก็คือเราจะทำการกัดกร่อนตรงที่เป็นสีขาวครับ ที่อยู่ติดกับโซนที่เป็นสีดำ ก็คือสีดำมันจะดูเหมือนใหญ่ขึ้นนั่นเอง เราก็กำหนด kernel ขึ้นมาด้วย numpy.ones โดยที่มีขนาดเท่ากับ c space คูณ c space แล้วก็ data type ก็กำหนดเป็น numpy.uint8 นั่นเองเหมือนเดิม แล้วก็ทำการ apply มันด้วย cv2.erode แล้วก็ใส่เจ้าภาพต้นฉบับเข้าไปตามด้วย kernel ที่เราเพิ่งสร้างมาเมื่อกี้เลย เราก็จะได้ภาพออกมาเป็นภาพที่ obstacle ดูอ้วนกว่าเดิมนิดนึง ต่อมาเราก็เตรียม canvas ไว้สำหรับใช้แสดงผลให้เราเห็นก็คือใช้ visualize โดยการทำเป็นภาพสีก่อน แล้วก็ขยายขนาดให้มันด้วย โดยใช้ library imutils resize แล้วก็ใส่ภาพต้นฉบับเข้าไป โดยกำหนด ขนาดของมันเป็น map underscore size ที่เราบันทึกไว้ตอนแรก index ที่ 0 ก็คือความกว้างของเดิมนั่นเอง แล้วก็ไปคูณกับ zoom เราก็จะได้ภาพที่มันกว้างกว่าเดิม 3 เท่า โดยที่เราจะทำการแปลงจาก ภาพขาวดำก็คือ gray ไปเป็น BGR จะได้ดูง่ายขึ้น แล้วก็เราทำการ วาดวงกลมไปเป็นสัญลักษณ์สำหรับจุดเริ่มต้น แล้วก็จุดสิ้นสุดเฉยๆ ก็เอาจุดสตาร์ทที่เราเขียนเอาไว้มาคูณกับซูมได้เลย อันนี้คือแยกคูณ x y นะครับ แล้วก็ให้ขนาดเป็นสัก 5 แล้วก็มีสีเป็นสี น้ำเงิน ไม่ใช่น้ำเงิน อันนี้แดง แล้วก็ให้มันเป็นวงกลมทึบ ส่วนอันนี้ก็ ทำกับ go บ้าง ก็แค่เปลี่ยน start เป็น go นั่นเอง แล้วก็เปลี่ยนสีสักหน่อยเป็นสีน้ำเงิน โอเค ต่อไป เราก็เริ่มจากการระบุก่อนว่าไอ้จุดที่เราจะสุ่มเนี่ยมีอะไรบ้าง แต่ว่าจุดที่เราจะสุ่มจะมีจุด start กับจุด go เข้าไปร่วมด้วย ตอน search จะได้ไป search ด้วย แล้วก็ ทำการวน while loop จนกว่า ความยาวของ list ที่ใช้เก็บจุดเนี่ย มันจะ เท่ากับ n ที่เรากำหนดไว้ก็คือ เดี๋ยวเราจะวน loop แล้วก็เช็ค ว่าไอ้จุดที่เราสุ่มมาเนี่ยมัน อยู่ในตำแหน่งที่เราต้องการหรือเปล่า ถ้าเกิดไม่ใช่ก็วนใหม่เพิ่มไปเรื่อยๆ เพิ่มไปเรื่อยๆ จนมันครบ ก็เอา x เท่ากับ random.randint ก็จะสุ่ม เลขตั้งแต่ 0 จนถึงค่าที่เรากำหนดขึ้นมา โดยสุ่มเฉพาะ integer ก็ทำเป็น map size แบบนี้ แล้วก็ np.random.randint map size 1ทีนี้เราก็มาเช็คก่อนว่า ไอ้เจ้า ตรงนั้นเนี่ย ก็คือภาพที่ผ่านการทำ c space มาแล้ว ในตำแหน่งที่ y x มันไม่เท่ากับ 0 หรือเปล่า ถ้าเกิดมันไม่เท่ากับ 0 ก็แปลว่ามันไม่ใช่ obstacle พอมันไม่ใช่ obstacle เราก็ เติม append มันลงไปใน list ของจุดที่เรา เตรียมเอาไว้แล้ว ก็เอา x กับ y ใส่เข้าไปเลย แล้วก็ลองแสดงผลออกมาดูสักหน่อย แล้วก็ลองรันก็จะเห็นว่ามันได้อย่างนี้ อ๋ออันนี้ยังไม่ได้ใส่ ยังไม่ได้พลอตให้ดู ลองพลอตให้ดูก่อน ก็ใส่ cv2.circle ลงไปใน canvas ในตำแหน่งที่ x คูณ zoom กับ y คูณ zoom แล้วก็ ขนาดของจุดเอาสัก 3 พิกเซลแล้วกัน เอาให้มันเล็กกว่าจุดเริ่มต้น สี น้ำเงิน เดี๋ยวมันจะเหมือนกันเกินไป เอาเป็นสีเขียว แล้วก็ ทำเป็น วงกลมทึบ ก็จะได้จุดที่แรนดอมมาแบบทั่วถึงแบบนี้จำนวน 500 จุด ต่อไปเราก็จะมาเริ่มสร้างกราฟ ตอนนี้เรามี node แล้ว ก็คือ point นั่นเอง แต่ว่าเดี๋ยวเราจะใช้ numpy array เนี่ย มาช่วยในการทำ operation หลาย ๆ อย่าง เราก็เลยจะเอา point แปลงเป็น numpy array ก่อน แล้วก็ ทำ adjacency matrix ขึ้นมา ก็สร้างขึ้นมาก่อนเป็น array ขนาด n คูณ n จากนั้นเราวน for loop for I in n เนาะ แล้วก็ค่อยๆ วนทีละจุด แล้วก็ extract x กับ y ออกมาจากจุดนั้นๆ จากนั้นเราเอาจุดนั้นเนี่ยมาเทียบ เพื่อหาระยะทาง ที่เป็น Euclidean distance ซึ่งหาได้ด้วย square root ของผลต่างกำลังสอง เดี๋ยวเราจะหา ระยะทางระหว่างจุดนี้กับจุดอื่นทั้งหมดพร้อมกันโดยใช้ numpy ก็สามารถหาได้โดยใช้ numpy square root แล้วก็ numpy sum ก็คือ sum ของทั้งแกน x แล้วก็แกน y ของ ผลต่างก็คือเอา โหนดทั้งหมดเนี่ยลบกับ โหนดตัวที่ i ก็คือโหนดปัจจุบันนี้ แล้วก็เอามากำลังสอง และไอการที่บวกกันเราก็บวกกันใน แกนที่ 1 จะได้บวกกัน ระหว่างค่าที่เป็นแกน ผลต่างกันตามแกน x แล้วก็ผลต่างตามแกน y นั่นเอง แล้วก็เอามันมาเรียงกัน เพื่อหาเป็น index ของ จุดที่มันมีระยะห่างเนี่ยน้อยที่สุด k อันดับแรก ก็สามารถหาได้โดยใช้ arc sort เพราะว่ามันเป็น numpy array อยู่แล้ว สามารถเรียกอย่างนี้ได้เลย ในตำแหน่งที่ 0 จนถึง k เราได้ index ของ k ตัวแรกที่มันใช่มาแล้ว ทีนี้เราก็วน for j in indice ซะหน่อย แล้วก็ไปอัปเดตใน adjacency matrix ว่าที่ตำแหน่งนี้เนี่ยมันมีระยะห่างเท่าไหร่ ก็คือเอาจากระยะห่างที่เราเคยคำนวณเอาไว้เนี่ยเอามาแปะในนี้เลย ส่วนอันที่มันไม่ได้อยู่ใน indice เนี่ยก็จะยังคงเป็นศูนย์เหมือนเดิม เวลาไปใช้แล้วก็จะดูได้ จากนั้นเราก็วน for j in range n วนทุกตัวเลย ทีนี้ขั้นนี้เนี่ยเราจะมาเช็คว่าไอ้เจ้า adjacency matrix ที่เราเพิ่ง assign ให้มันไปแต่ละตัวเนี่ย เราจะนับเฉพาะอันที่มันไม่เป็นศูนย์ก็คืออันที่เราเพิ่ง assign ไป และ i เนี่ยไม่เท่ากับ j นั่นเอง ก็คือไม่ใช่โหนดที่มันจะวิ่งกลับมาที่เดิม ตรงนี้เราจะเอามันมาเช็คอีกรอบ ว่ามัน overlap กันไหม ด้วยฟังก์ชันที่ชื่อว่า overlap แล้วก็ใส่ภาพเข้าไป แล้วก็ใส่จุด 2 จุด ก็คือ point i แล้วก็ point j ก็คือเราจะเช็คว่าเวลาลากเส้นจาก point i ไป point j เนี่ย มันจะไป overlap กับส่วนที่เป็นสีดำใน image underscore c อันนี้ไหมทีนี้เราก็มาเขียนฟังก์ชันไว้ข้างบน ก็เป็นฟังก์ชันที่ชื่อว่า overlap โดยใส่ image underscore c แล้วก็ point เป็น p1 แล้วกัน แล้วก็ p2 ซึ่งตรงนี้เราก็สามารถทำแบบนี้ได้เลย แล้วก็ extract ตัวว่า x 0 y 0 ออกมาก่อน ก็คือจุดเนี่ย มันจะลากยังไงก็แล้วแต่ แต่ว่าเราสามารถตีกรอบของพื้นที่ที่จุดนั้นมันอยู่ได้ โดยการดึงมาแค่ค่า minimum ของแกน x ไปถึงค่า maximum ของแกน x แล้วก็ค่า minimum ของแกน y ไปจนถึงค่า maximum ของแกน y ของทั้งสองจุด เพราะฉะนั้นเราก็สามารถทำแบบนี้ได้ เพื่อที่ว่าเวลาเช็คเนี่ย เราจะได้เช็คเฉพาะส่วนที่เส้นมันผ่านจริงๆ ไม่ต้องเช็คทั้งภาพ ไม่งั้นมันจะช้า อันนี้แล้วก็ นี่ก็เป็นค่า minimum ของแกน y และ ก็เป็น p index ที่ 1 ก็คือแกน y แล้วก็ p 2 index ที่ 1 แกน y ของ point ที่ 2 ส่วนของ x 1กับ x 2ก็เหมือนกัน แล้วแค่เปลี่ยนเป็นค่า max ทีนี้พอเอา x 0 y 0แล้วก็ x 1 y เอ้ย x 1 y 1สิ x 1 y 1เอาสองอันนี้มาทำเป็นกรอบสี่เหลี่ยม แล้วก็จะได้เป็นกรอบสี่เหลี่ยมที่มีขนาดพอดีกันกับ ตัว เส้นที่เราลากแหละ เราก็สามารถสร้าง image path ขึ้นมาได้จากภาพที่เรารับมันเข้ามา แล้วก็เอามาแค่ index ตั้งแต่ y 0จนถึง y 1แล้วก็ x 0จนถึง x 1เราก็ได้ส่วนของภาพมา แล้วเราก็สร้าง line canvas ขึ้นมาเพื่อล้อเลียนไอ้เจ้า image path เนี่ย โดยการ สร้างเป็น พื้นที่สีขาวเปล่าๆก่อน เป็น numpy.oneline image path ก็คือเราสร้างมาให้ dimension มันเหมือนกันเป๊ะๆเลย ให้มีแต่เลข 1 แล้วก็เอาไปคูณด้วย 255 มันก็จะได้เป็นภาพสีขาวที่มีขนาดเท่ากัน แล้วก็เราจะทำการลากเส้น ในนั้น ตามที่เรารู้ ก็ใช้ cv2.line เนาะ แล้วก็ลากตั้งแต่ ตรงที่เป็น p1 index ที่ 0 ก็คือ x 1ไอ้ x ของจุดที่ 1 นั่นเอง แต่ว่าเนื่องจากเราเอามาแค่ส่วนเดียวของภาพ ก็ต้องอย่าลืมลบด้วย x 0ด้วย เพราะว่าเราดึงมาแค่ตั้งแต่ x 0จนถึง x 1 y 0ถึง y 1แล้วก็ อันนี้ก็เช่นกัน ก็เป็น p 1ตำแหน่งที่ 1 ลบ y 0แล้วก็ลากไปจนถึง p 2 0ก็คือแกน x ของ p 2ลบกับ x 0ซึ่งเป็นค่า minimum ของ x ระหว่าง p1 กับ p 2แล้วก็ p 2อันที่ 1 ลบกับ y 0แล้วก็ถมสีดำลงไป มีขนาด 1 ก็คือเราลากเส้นสีดำที่มีความกว้าง 1 เข้าไป ทีนี้ เราก็เอามาเช็คว่ามัน overlap กันไหม เราสร้างเป็นตัวแปร overlap เท่ากับ cv2.bitwise ก็คือเราใช้ bitwise operation เนี่ย เอามา OR กันระหว่าง image path ก็คือ part ของภาพที่เราตัดออกมาเนี่ย ซึ่งส่วนที่เป็น obstacle จะเป็นสีดำ แล้วก็ line canvas ที่มีลักษณะเดียวกัน เพราะว่าถ้าเกิดมัน overlap กันเมื่อไหร่เนี่ย เดี๋ยวมันจะมีจุดที่เป็นสีดำโผล่มา แล้วก็เช็คง่ายๆโดยการเช็คว่า overlap ทั้งหมดเนี่ย มันมีจุดใดจุดหนึ่งเป็นศูนย์ไหม ถ้าใช่ให้ return true เลย แต่ถ้าเกิดไม่ใช่ก็ return false ไป อ่ะ เสร็จแล้ว เราก็จะได้ฟังก์ชันที่ใส่ภาพของแผนที่ แล้วก็ point 1 point 2 เข้าไป แล้วก็จะ return ออกมาได้เลยว่า ถ้าเกิดลากเส้นจาก point 1 ไป point 2 หรือ point 2 มา point 1 เนี่ย มันจะ overlap กันไหม แล้วก็ return เป็น boolean ฮะ นี้ เราก็มาเขียนข้างล่างต่อ ถ้าเกิดมัน overlap กันก็ทำยังไงเอ่ย แล้วก็ reset มันกลับกลายเป็นศูนย์เหมือนเดิม เพราะว่ามันเป็นเส้นทางที่ใช้ไม่ได้แล้ว แต่ถ้าเกิดมันไม่เป็นไรล่ะ ก็แปลว่ามันผ่านการทดสอบนะอันนี้เท่ากับตัวเดียวพอ มันผ่านการทดสอบเราก็ visualize มันสักหน่อย โดยการลากเส้น ก็ใช้ cv2.line เหมือนเดิม ลากเส้นใน canvas ของ point i ไปยัง point j แต่ว่าเราต้องอย่าลืมคูณด้วย zoom factor ด้วย เพราะว่าเราไปแสดงใน canvas ก็เป็น point i 0 คูณ zoom factor แล้วก็ point อันนี้ไป point j แล้ว ชุบชุบชุบ point j เนาะ point j ที่0คูณด้วย zoom factor point j 1คูณ zoom factor แล้วก็ให้สีเป็นสีเทาแล้วกัน สีของเส้นที่ลากเชื่อมระหว่างแต่ละโหนด หรือว่าสีของลิงก์ไอไม่ใช่ลิงก์ edge ฮะ แล้วก็มันวน loop ทุกโหนด มีตั้ง 500 โหนด เดี๋ยวเขียนเงื่อนไขไว้สักหน่อยว่าถ้าเกิด i มันหารด้วย 50 ลงตัวแล้วกัน จะให้มันแสดงผลออกมาเป็นระยะระยะ ก็คือแสดงทุกๆ 50 โหนดที่มันทำไปแล้ว ก็imshow มาหน่อย ต่อไปเราก็ นำมันมา implement กับ class graph ของ library Dijkstra ได้เลย แล้วก็ทำกราฟเท่ากับกราฟอันนี้ที่เรา import เข้ามา แล้วก็ทำการกรอกข้อมูลเข้าไปในกราฟ โดยใช้ adjacency matrix ที่เรา เพิ่งทำไว้เมื่อกี้ ก็ for I in range n ตามมิติของ adjacency matrix เลย จากนั้นเราก็ต้องตรวจสอบกันว่าไอ้เจ้า คู่โหนดนั้นๆเนี่ย มันเชื่อมต่อกันจริงหรือเปล่า ก็สามารถเช็คได้จาก adjacency matrix เพราะว่า อันที่เราไม่ได้ไปยุ่งกับมัน หรือว่าอันที่มันอยู่ใกล้กัน แต่ว่ามันดันไปลากทับ obstacle พอดี เราก็จะให้ adjacency matrix ตรงนั้นเป็น0เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมันไม่เป็น0แปลว่ากราฟมันเชื่อมต่อกัน แล้วก็ทำการใช้ graph.addEdge แล้วก็ add i กับ j เข้าไป โดยใส่ระยะเข้าไปเป็น ij อย่างนี้ ตรงนี้เราก็ได้กราฟออกมาแล้ว ต่อไปก็เริ่มทำการใช้ Dijkstra ได้ โดยการใช้คลาสนี้ ยัดกราฟเข้าไปแล้วก็ระบุจุดเริ่มต้นของกราฟ ซึ่งจุด โหนดที่เป็นจุดเริ่มต้นเนี่ย เราก็แอบใส่ไว้แล้วแหละใน ตรงนี้ตรง point ที่เราแปลงไปแปลงมา ซึ่งก็รวมอยู่ใน adjacency matrix index ที่ 0 ด้วย ส่วน goal ก็เป็น index ที่ 1 เนาะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็ใส่เป็น index ที่ 0 ได้เลย ถ้าเกิดอยากหา path ที่ใกล้ที่สุดด้วย Dijkstra เราก็ใช้ Dijkstra get path ได้เลย แล้วก็เราอยากไปที่ goal ซึ่ง goal อยู่ใน index ที่ 1 เราก็ใส่เลข 1ทีนี้ลองปริ้นออกมาดูเฉยๆ ชึบ ได้ผลลัพธ์ดังนี้ แต่ว่ามันดูไม่รู้เรื่อง เดี๋ยวเราจะมาลองหาวิธี visualize มันสักหน่อย เดี๋ยวเราจะสร้างฟังก์ชัน draw path แล้วกัน ที่เราจะใส่ canvas เข้าไป แล้วก็ใส่ จุดต่างๆเข้าไป แล้วก็ path ที่เราได้ออกมา แล้วก็ระบุ zoom factor ระบุ start ระบุ goal เราไปเขียนไว้ข้างบน อันนี้ไม่น่าต้องชึบ โอเค แค่นี้น่าจะพอ แล้วก็ เดี๋ยวเราจะแปลงภาพเป็น HSV เพราะว่า HSV เนี่ยมันมีค่า hue หรือว่า HUE อยู่ ทำให้เราสามารถ ไล่โทนสีได้ ทั้งหมด 180 แบบ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะใช้แค่ 160 พอเพื่อให้ต้นกับปลายสีมันไม่เหมือนกัน เราก็จะ ทำการแบ่ง path เนี่ยออกเป็นทั้งหมด 160 ระดับ เพื่อจะได้ไล่สี HSV ได้ แล้วก็แปลงภาพของ Canvas ให้เป็น HSV ซะหน่อย BGR to HSV โอเค แล้วก็ วน for loop ใน path แต่ละอัน แล้วก็-1เพราะว่าเวลาเราจับคู่เนี่ย มันจะได้คู่ตามจำนวนของตัว-1แล้วเราก็ให้ a เป็น point ใน index ที่ path i ส่วน b เป็น point ในตำแหน่งที่ path i บวก1ก็จับคู่กันไปเรื่อยๆ ที่อยู่ติดกัน แล้วก็ลากเส้นซะ เป็น cv2.line แล้วก็ canvas hsv แล้วก็อย่าลืมเอา a 0เนี่ย ก็คือตำแหน่งตามแกน x ของจุดอันแรกไปคูณกับ zoom factor ด้วย แล้วก็ a 1คูณ zoom factor ลากไปหา b 0คูณ zoom factor แล้วก็ b 1คูณ zoom factor แล้วก็ จากที่เราวนลูปด้วย i ใน path แต่ละตัวเนี่ย เราก็จะสามารถไล่โทนสีได้โดยการระบุค่า h เป็น i หารด้วย divide ซึ่งเป็นตัวหารที่เราเตรียมไว้ตรงนี้ เพื่อที่มันจะได้ไล่ระดับได้ตั้งแต่ 0 ถึง 160 ก็คือเราจะมีค่า h ตั้งแต่ 0 ถึง 160 นั่นเอง แล้วเราก็ใส่ s กับ v เป็น 255 ให้สีมันดูอิ่มๆหน่อย แล้วก็ ความกว้างของเส้นก็เป็นสัก 2 แล้วกัน แล้วก็อย่าลืมโชว์ภาพออกมาดูแบบสวยๆด้วย เป็น imshow canvas HSV แล้วก็ใช้ wait key 1โชว์มันออกมา ปึ๊บ ก็ตรงนี้ใส่ wait key 0ไว้มันจะได้ ไม่หายไปทันที แล้วเรามาปุ๊บ search ก็จะเจออย่างนี้ อ้อแต่อันนี้เราลืมแปลงกลับเป็นRGB สีมันเลยแปลกๆหน่อย ขอแปลงกลับแป๊บหนึ่ง ก็ใช้ cv2.cvt color แปลงอันนี้กับ cv2.color ได้เลย เป็น sv2 RGB โอเคนะเราก็ได้ กราฟหน้าตาสวยๆอย่างนี้ รันหลายๆครั้งเนื่องจากมันเป็นการสุ่ม มันก็อาจจะได้เส้นทางที่แตกต่างออกกันออกไปเล็กน้อย เป็นอันเสร็จสมบูรณ์ เมื่อเสร็จแล้วเราก็สามารถมาลองปรับค่า n กับค่า k ดูเล่นๆได้ เช่นแบบเพิ่ม n เป็น 1,000 ตอนเรารันก็จะสังเกตเห็นว่าเนี่ย เส้นมันก็จะดู smooth ขึ้น เพราะว่ามันมีจำนวนจุดระหว่างทางให้ลากเยอะขึ้น แล้วก็เนื่องมาจาก C space ก็จะเห็นว่าเนี่ย บริเวณรอบๆ มันจะไม่มีการเข้าไปใกล้เลย เพราะว่าเราได้ทำการเหมือนสร้าง barrier เล็กๆ ออกมาไว้แล้ว ให้มันไม่ไปสุ่มจุดตรงนั้น